จ้า สินึ่งมันสู่กินพี่น้อง เขาเรียกว่ามันอะไรคะมันแก้วมันเทบ้านเอิ้นมันแก้วเนาะ สารมันนะคะพี่น้องมีสองอย่าง สีขาวกับสี <coughs> สีแดง มาพี่น้องยายฐานสินึ่งสู่กินเด้อ ล้างก่อน มันว่าเขาว่าบ้านบ้านว่าซั่นจ้ะยายฐานผ้าหนึ่ง หนึ่งสู่กินนะคะ น้องนี่แหละหัวมัน มันนะคะสินึ่งสู่กินพี่น้องบ่กินมันก็เน่า ล้างพี่น้อง มีสองสี ล้างไว้สินึ่งเขาว่ามันหวานว่าซั่นมันบ่ได้นึ่งให้ลูกกิน มันนึ่งให้กินเขาก็บ่กิน ก็แม่นเฮากินคือเก่าพี่น้องเอ้ย เฮาอยากกินเขาว่ากินแน่ลูกก็บ่กิน จักเป็นอีหยังดอกเด็กน้อยสมัยซุมื้อ กินแต่ขนมในเซเว่น ขนมเฮามันจั่งสินึ่งให้กินก็แม่นเฮากินคือเก่าคันเฮาบ่นึ่งมันก็เน่าเด้พี่น้อง เอายายฉันสิพาไปนึ่งเด้อ ทำความสะอาดแล้วแหละ เฮาล้างแล้วพี่น้อง มาตกแต่ง กันบ่นึ่งก็เน่าพี่น้องเอ้ยนึ่ง ได้นึ่งไปใส่บาตรยายทันก็บ่มีผู้เฝ้าร้าน คนน้อยไปเที่ยวแล้วก็แล้วบ่มีคนเฝ้าร้านให้ยายนะคะ ตกแต่งออก แล้วกินนำกันเด้อสินึ่งได้หลายนี่ นี่ก็สิใส่ตู้เย็นไว้คือเก่าล่ะพี่น้อง เฮาบ่นึ่งมันก็เน่า ไม่นึ่งก็เน่านะคะ มาสินึ่งสู่กิน อันนี้ก็เหี่ยวหมดแล้วล่ะซื้อมาไว้พี่น้อง อันนึงน้องอันใหญ่ให้มาอันนึง ซื้อขาวๆนี่ยายฉันซื้อเด้อ แต่ว่า มันสิ เน่าถิ่มไหมพี่น้อง เดี๋ยวสิมานึ่งสู่พี่น้องกิน นึ่งสู่ก็สิให้เบิ่งเด้อ ว่าสุกไหมว้าสุกแล้วนึ่งมันพี่น้อง เห็นไหมสวยงามมากเลย หวานหวานสุกแล้วไปกินได้แล้วจ้า นึ่งมันสุกแล้วค่ะ ฮ้อนเรายายทานไป ชิมดูนะคะ เสือบ่ หวานพี่น้อง หวานมากเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะมากินนึ่งมันด้วยกันค่ะ